ประโยชน์ของประกันชีวิตนะครับ มีเอาไว้เพื่อรองรับพันธะและภาระของผู้เอาประกัน พันธะและภาระนะครับ แปลตามความหมายแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราก้าวเท้าออกจากบ้าน แล้วเราไม่มีโอกาสได้กลับมาอีก รถของลูกน้อยก็จะต้องสะดุดหยุดลง อันเกิดจากการที่เราพลาดท่าจากไป จากไปอย่างนี้คือการจากไปอย่างมีพันธะและภาระ ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก้าวเท้าออกจากบ้าน แล้วเราไม่มีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาบ้านอีกเลย บ้านที่กำลังผ่อน รถที่กำลังจะต้องส่ง ถูกไฟแนนซ์ยึด บ้านถูกธนาคารยึด การพลาดท่าจากไปแบบนี้ เรียกว่าเป็นการจากไปแบบทิ้งภาระ ทิ้งพันธะ ประโยชน์ของประกันชีวิตนะครับ ทำมาเพื่อเอามารองรับพันธะและภาระของผู้เอาประกัน ผมถึงบอกว่าคนที่ทำประกันชีวิตนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เคยพูดว่าไม่ชอบประกันชีวิตเลย พวกเขาซื้อประกันชีวิตเพราะความจำเป็น ไม่ใช่ว่าชอบหรือไม่ชอบ